นั่นน่ะลีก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 
เราต้องหลีกทางเดี๋ยวลูกไปทางโน้นลูกต่อ
อุ้ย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 เพิ่นสิขึ้นอีกพวกพี่ละโอ้ย
นู่นเราต้องลงลูก เดี๋ยวปล่อยเข้าไปก่อนลูก ใจเย็นใจเย็น โอ้โห ระวังระวัง น้อง น้องขา <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย มองมองข้างหน้า จะขึ้นอีก ไม่ได้แล้วมามา
โอ้ยปวดเจ็บเอวลูกเลย
มามา
โอ้ยเก่งพูด เอาลงอีก โอ้ย เดี๋ยวมันย่างไปเองนี่
หัวเก่งเกิน หนูไม่กลัวเลยเหรอลูก ขนาดแม่ยังรอจังหวะเลยบ๊ายบายน้องขาบ๊ายบายน้องขวัญลูกบ๊ายบายเก่งจังเลย บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย พอแล้วพอแล้ว <laughs> พอแล้วลูกพอแล้ว <laughs> โอ้ยไม่เอาพอแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ เออขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อนพอแล้วค่ะกลับนะคะ